สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะสอนปั๊มคนแชร์คลิปวิดีโอ TikTok นะครับทำได้ง่ายทำยังไงนะครับ มาดูกันได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็ให้มาหน้า Google นะครับ แล้วก็ search คำว่า kmm-th ได้เลยนะครับถ้าใครไม่อยาก search หรือขี้เกียจ search นะครับก็คลิกลิงก์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ พอ search เข้ามานะครับ ก็จะเจอเว็บเป็นตัวแรกแบบนี้เลยนะครับ ก็ให้ทุกคนคลิกเข้าได้เลยนะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ จะเจอหน้าตาเว็บไซต์นะครับ เพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามนะครับ ส่วนใครนะครับที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มาตรงสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับ ปรากฏเข้ามานะครับ ก็จะเจอชื่อผู้ใช้นะครับ อีเมลนะครับ ชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับ รหัสผ่านนะครับ ยืนยันรหัสผ่านนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนทั้ง 6 ช่องนี้นะครับ และอย่าลืมติ๊กถูก 2 อันด้านล่างด้วยนะครับ แล้วกดสมัครได้เลยนะครับ พอกดสมัครเสร็จแล้วนะครับให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์ KMM-TH เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านบนก็จะมีแยกเป็นหมวดหมู่แบบนี้เลยนะครับ ให้เลือกใช้นะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok IG นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายเลยนะครับก็ให้เพื่อนๆเลือกใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาใช้เป็นของ TikTok ให้ดูนะครับ ก็ให้คลิกที่ TikTok ด้านบนนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงหมวดหมู่นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างเรื่อยๆนะครับ มาหาตรงคำว่านี่นะครับ TikTok นะครับ เพิ่มคนแชร์นะครับ ก็เลือกได้เลยนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ตรงบริการนะครับให้ทุกคนเลือกใช้บริการที่ต้องการได้เลยนะครับ ก็จะมีหลากหลายเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาใช้เป็นตัวแรกอีกเช่นเคยนะครับ อันนี้นะครับแชร์คลิปวิดีโอ TikTok นะครับสูงสุด 10M นะครับ ด้านหน้าก็จะมีเลขแจ้งอยู่นะครับ 4314 นะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกใช้เป็นตัวนี้นะครับ และอย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนสั่งซื้อด้วยนะครับ ในส่วนของลิงก์นะครับ ให้ไปที่ TikTok นะครับ แล้วก็เลือกคลิปวิดีโอที่ ทุกคนต้องการเพิ่มคนแชร์นะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับ ก็ให้คัดลอกลิงก์ด้านบนนะครับ แล้วก็นำลิงก์มาวางตรงนี้นะครับ ปริมาณนะครับขั้นต่ำ10 คนแชร์นะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะลองสัก 100 คนแชร์ให้ดูนะครับ ค่าบริการก็ยังไม่ถึง 1 บาทเลยนะครับ ก็ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับ ก็ให้ทุกคนกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ พอกดสั่งซื้อนะครับ ทางเว็บจะแจ้งนะครับ ระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นมาหน้าตาเขียวๆแบบนี้มาแจ้งนะครับ ว่าคำสั่งซื้อเสร็จสิ้นนะครับ มาดูที่ประวัติการสั่งซื้อนะครับ จะเป็นการสั่งซื้อที่เพิ่งซื้อไปนะครับ ก็จะมีสถานะแจ้งอยู่ด้านหลังนะครับ ตอนนี้ก็กำลังรอดำเนินการอยู่นะครับ ในช่วงรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายในเว็บนะครับ ว่าใช้งานยังไงนะครับ หรือมีอะไรบ้างนะครับ เติมเงินนะครับ ช่องทางการเติมเงินจะมีหลายช่องทางนะครับ จะมีสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับ อั่งเปา Wallet นะครับเหรียญคริปโตต่างประเทศนะครับโอนเงินแนบสลิปก็มีนะครับ ก็จะมีโบนัส 5% ด้วยนะครับ ก็ให้ทุกคนเลือกใช้บริการเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ บริการนะครับจะมีหลากหลายบริการให้ทุกคนเลือกใช้นะครับ ก็จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok IG นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายเลยนะครับก็ให้เพื่อนๆเลื่อนดูด้านล่างได้เลยนะครับนี่นะครับ ก็จะมีหลากหลายให้เลือกใช้มากเลยนะครับ นี่นะครับ หรือใครจะคลิกดูด้านในก็ได้เช่นกันนะครับ ก็จะมีคำอธิบายบอกอยู่นะครับพอคลิกที่ดวงตานะครับ ก็จะเจอข้อความแจ้งอยู่ด้านในนี้นะครับ หรือว่าสั่งซื้อผ่านทางนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ แนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากมีรายได้เสริมนะครับ ก็เพียงแค่ คัดลอกลิงก์ตรงกลางนะครับ แล้วส่งต่อให้เพื่อนนะครับ ก็จะได้รับอัตราการค้าแนะนำ 5% กันเลยนะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ถ้ายอดใครไม่ขึ้นนะครับ ยอดขึ้นช้านะครับ หรือทำไม่เป็นนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นการทักหาแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์นะครับหรือว่ามีติดต่อแอดมินอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ก็ให้มาด้านขวาตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมีติดต่อแอดมินแจ้งอยู่ด้านบนนะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ ก็จะเจอติดต่อผ่านทางตัวและก็ไลน์นะครับ ก็ใช้งานง่ายสะดวกสบายกับทุกคนด้วยนะครับ หรือใครใช้ในโทรศัพท์นะครับ อยากดาวน์โหลดแอปมาใช้นะครับ ก็มาดาวน์โหลดง่ายๆเลยนะครับ มาดาวน์โหลดตรงแอปพลิเคชันตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็กดเข้ามานะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมกลับไปดูเลยแล้วกันนะครับ ว่าตอนนี้ยอดคนแชร์เริ่มขึ้นยังนะครับ ตอนนี้ยอดคนแชร์ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็จะทยอยขึ้นจนกว่าจะครบเลยนะครับ ก็ขึ้นไวมากๆเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ จะเพิ่มคนแชร์คลิปวิดีโอ TikTok แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ